วันนี้พาไปเที่ยวเกาะกูดครับทุกคน ผมนั่งเรือบุญสิริไปนะครับ ซึ่งมีทั้งโซนแอร์ แต่แนะนำใครที่เมาเรือเนี่ยมาชั้นสอง สบายมากแน่นอน เสร็จแล้วเนี่ยต้องนั่งรถสองแถวนะครับ เพื่อไปรีสอร์ท ซึ่งผมเลือกพักที่เรสซีรีสอร์ท รีสอร์ทยอดฮิตนะครับ ห้องที่ผมเลือกเนี่ยผมเหลือแค่ห้อง twin นะ ซึ่งดีมากเป็นห้องในราคาเริ่มต้นนะครับ rate ก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน นะครับขึ้นไป แล้วแต่ช่วงโปรเนาะ ผมมาสี่คนก็ได้ห้อง twin ที่เปิดไปยังอีกห้องหนึ่งเชื่อมกันได้ เจ๋งมากเลยนะครับทุกคน ก็จะมีริมหน้าต่างจะมี sofa bed นะครับ นั่งนอนได้กันเลยนะครับ รวมถึงเตียงนอนขนาดใหญ่ มุมนี้เป็นมุมเสื้อผ้าที่ทะลุไปยังห้องน้ำข้างในได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่ากว้างขวางพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ผมลงมติกันสี่คนแล้วว่าที่นี่เป็นอีกหนึ่งรีสอร์ทที่แนะนำนะครับ ให้คะแนน เก้า เต็ม สิบ เลย ถือว่าโอเคมากๆนะครับ แต่ก่อนจะพักกรุณาจองให้ทันนะครับ เพราะที่นี่ฮอตมากจริงๆ อาบน้ำอาจจะเป็นโซนเหมือนแบบ outdoor นิดหน่อยนะฮะ แล้วเขาให้ทานฟรีทุกอย่างที่อยู่ในนี่มินิบาร์ในนี้คือฟรีหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วไปดูข้างนอกกันบ้างนะครับ อันนี้คือโซนนั่งข้างนอกก็จะมีโซนที่จะเป็นสระว่ายน้ำ เก้าอี้นั่งต่างๆ สั่งอาหารมาทานได้นะครับ รวมถึงริมทะเล ต้องบอกว่าริมทะเลเขาเนี่ยมีมุมถ่ายรูปที่เยอะแยะมุมนั่งพักผ่อนเต็มที่นะครับ พระอาทิตย์เนี่ยอาจจะไม่ได้ตกฝั่งนี้นะ แนะนำให้มาชมพระอาทิตย์ขึ้นดีกว่า เสร็จแล้วตอนกลางคืนถ้าไม่อยากออกไปไหนนะครับ ก็สั่งอาหารที่นี่ทานได้ รสชาติความสดโอเคนะครับ แต่ผมขอติที่น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยไม่ค่อยแซ่บนะวันที่ผมไปเหมือนเขาลืมใส่มะนาว <laughs> ก็เนี่ยแหละครับ บรรยากาศดีไหม ดีนะไม่ต้องไปไหนเลย ตอนเช้าเนี่ยดีมากนะครับ ผมอาจจะไม่เจอแดดเท่าไหร่นะ แต่กิจกรรมพายเรือคายัก ถ่ายรูปต่างๆ คือ enjoy ได้เต็มที่ อยู่ได้ถึงเที่ยงก่อนเช็คเอาท์ได้เลยนะครับ แถมจะมีพระบิณฑบาตด้วยนะทุกคน ถ้าทุกคนเตรียมของเนี่ยสามารถมาตักบาตรตอนเช้าได้ด้วย นี่ก็คือบรรยากาศชิลๆตอนเช้าเลยนะครับ ลมเย็นดีมาก อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ผมชอบมากคืออาหารนะครับ เขาอาจจะไม่ได้มีเมนูเยอะแต่ทุกเมนูอร่อยครับทุกคน อร่อยจริงๆนะ อร่อยกว่าโรงแรมห้าดาวบางที่อีกอะ นี่ครับพระภิกษุสงฆ์ที่ถ้าเราตักบาตรได้เลยนะ แต่ผมไม่ได้เตรียมของมา กลับมาที่เมนูที่ผมชอบที่สุดวันนี้คือน้ำแตงโม เป็นน้ำแตงโมคั้นครับ เป็นน้ำแตงโมคั้นสดจริงๆ ก็หาได้ยากนะ อันนี้ enjoy มากๆนะครับ กับเมนูไข่ต่างๆ อร่อยหมดเลย ขนมปังเอยข้าวต้มเอยนะครับ แถมบรรยากาศดีแบบนี้ มาแล้วไม่ผิดหวังครับ เรสซีรีสอร์ทเกาะกูดครับ